สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้เราไปชม หมูน้อยออดปลา สี่ เค กันดีกว่านะครับ ว่า จะเป็นยังไงบ้างนะ ตอนแรกว่าจะไม่มาแล้ว มันร้องเหลือเกิน ก็เลยต้องมานะ เดี๋ยวให้ เอาให้บิดามารดามันก่อน เดี๋ยวเขาจะโวยวายอยู่ดีถ้าไม่ให้ อันนี้ไม่เยอะนะ เอาพอ ลองท้องก่อนนะ อันนี้ต้องต้องหลอกล่อให้มัน อุ้ย อ่ะ <laughs> เจ้าดำไม่ได้กินอยู่ดี ช่วยไม่ได้นะเจ้าดำ ให้ไปแล้วนะแต่ว่า เจ้าดำมันเชื่องช้า เน่ออดปลา ออดปลาจะร้องทำไมออดปลา ไหนก็ได้ชื่อออดปลายกมือขึ้น ยกมือขึ้นหน่อยออดปลาเร็ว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 อ่ะ ลองท้องก่อน ในระหว่างนี้เราก็จะโยนข้าวไปนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บ ปึ๊บอ่า <laughs> ทำไมกินเล่นแบบนั้นนะ อ่ะอันนี้เอาให้แม่เขาก่อน แม่เขาแย่งได้ตลอด <laughs> ดีแล้ว โอ้ยออดปลา ทำไมหิวขนาดนั้นเลยล่ะออดปลา พี่โชคไม่มาเลย ก็เลยหิวเลยออดปลาเลยไม่มีมะม่วงนะวันนี้ อะไรวะเนี่ยมด ตายแล้วมด ดูดิ อะไรไหม อะไรไหมออดปลา โอ้ยนะ คือฟ้าวกินใช่เนาะ ยานไม่ได้กินบ่ พูดนะญาติกันมาลึงทึ่งทื่นเนี่ย <laughs> วันนี้ทำไมพี่โชคมาสายกี่โมงแล้วเนี่ยอ๋อสิบโมง สิบโมงสามสิบห้า ไม่สายเนี่ย โอ้ย เวลาปกติเขาแหละ ในระหว่างที่รอกินลำเราก็จะเอา กระจุกกระจิกรองท้องมาให้นะ นี่หมูป่า หมูป่า อืม อืม ยื่นหูออกมายื่นยื่นออกมายื่นออกมา หมดแล้วครับรอพี่โชคนะครับ ไปแล้วนะครับ แค่นี้นะครับบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายก่อนครับ บ๊ายบายก่อนครับ เอ้า อะไรกันอะ สองตัวนั่นนะ ไปแล้วไปแล้วรอพี่โชครอพี่โชครอพี่โชคนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายออดมา บ๊ายบาย